แกนประสาทหรือแอ็กซอน เป็นเส้นใยเรียวยาวที่ยื่นออกจากเซลล์ประสาทหรือนิวรอน ปกติจะส่งกระแสประสาทหรือคำสั่งออกจากตัวเซลล์เพื่อสื่อสารกับเซลล์อื่นๆ หน้าที่ของมันก็คือการส่งข้อมูลไปยังนิวรอน กล้ามเนื้อและต่อมต่างๆ ในเซลล์ประสาทรับรู้ความรู้สึก เช่นการรับรู้การสัมผัส อุณหภูมิ กระแสประสาทจะวิ่งไปตามแอ็กซอนจากส่วนปลายเข้าไปยังตัวเซลล์ แล้วจะวิ่งออกจากตัวเซลล์ไปยังไขสันหลังตามสาขาของแอ็กซอนเดียวกัน ความผิดปกติของแอ็กซอนอาจเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติทางประสาท ซึ่งมีผลต่อเซลล์ ทั้งเซลล์ประสาทในส่วนนอกและเซลล์ประสาทในส่วนกลาง ใยประสาทสามารถที่จะจัดเป็นสามหมวดก็คือใยประสาทกลุ่ม เอเดล่า กลุ่ม B และกลุ่ม C โดยกลุ่ม A และ B ก็จะมีปลอกไมอีลีน ในขณะที่กลุ่ม C ก็จะไร้ปลอก แอ็กซอนเป็นส่วนที่ยื่นด้วยโปรโทพลาซึมอย่างหนึ่งในสมอง อย่างที่ยื่นออกจากตัวเซลล์ประสาท ส่วนยื่นอีกอย่างเรียกว่าใยประสาทนำเข้าหรือว่าเดนไดรต์ แอ็กซอนจะต่างจากเดนไดรต์หลายอย่างรวมทั้งรูปร่าง เดนไดรต์มักจะเรียวลงเทียบกับแอ็กซอนที่จะคงขนาด ความยาวของเดนไดรต์มักจะถูกจำกัดอยู่ในปริภูมิเล็กๆรอบตัวเซลล์ ในขณะที่แอ็กซอนนั้นยาวกว่ามาก รวมทั้งหน้าที่ของเดนไดรต์ก็เป็นส่วนที่รับสัญญาณ ในขณะที่แอ็กซอนก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณ แต่ลักษณะที่ว่าทั้งหมดล้วนแต่มีข้อยกเว้น แอ็กซอนจะหุ้มด้วยเยื่อที่เรียกว่าแอ็กโซลิมา ไซโทพลาซึมของแอ็กซอนมีชื่อเฉพาะ เรียกว่าแอ็กโซพลาซึม ส่วนนอกสุดของแอ็กซอนที่แตกเป็นสาขาเรียกว่าเทโรเดนเดอร์ม ส่วนของเทโรเดนเดอร์มซึ่งปล่องเรียกว่าปลายแอ็กซอน ซึ่งเชื่อมกับเดนโดรนหรือตัวเซลล์ของนิวรอนอีกตัวหนึ่ง จุดนี้เรียกว่าจุดประสานประสาทหรือว่าไซแนป นิวรอนบางอย่างไม่มีแอ็กซอนและจะส่งสัญญาณผ่านเดนไดรต์ไม่มีนิวรอนใดๆที่มีแอ็กซอนมากกว่าหนึ่งอัน แต่ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นแมลงและปลิง แอ็กซอนบางครั้งจะมีส่วนต่างๆที่ทำงานแทบเป็นอิสระต่อกันและกัน แอ็กซอนโดยมากจะแตกสาขาในบางกรณีอาจจะมีสาขาจำนวนมหาศาล แอ็กซอนอาจจะเชื่อมกับเซลล์อื่นๆ โดยปกติจะเชื่อมกับนิวรอน แต่บางครั้งเชื่อมกับกล้ามเนื้อหรือเซลล์ต่อมผ่านจุดต่อที่เรียกว่าจุดประสานประสาทที่ไซแนป เยื่อหุ้มเซลล์ของแอ็กซอนจะเข้าไปเกือบชิดกับเยื่อหุ้มของเซลล์เป้าหมาย และโครงสร้างพิเศษระดับโมเลกุลจะเป็นตัวส่งสัญญาณไฟฟ้าหรือเคมี ยังมีไซแนปในระหว่างอื่นๆของแอ็กซอนซึ่งไม่ใช่ส่วนปลายเรียกว่า in passing synapse จะอยู่ที่ปลายสาขาต่างๆของแอ็กซอน แอ็กซอนหนึ่งใยพร้อมกับสาขาทั้งหมดรวมกัน อาจเชื่อมกับส่วนต่างๆในสมอง และมีจุดเชื่อมคือไซแนปเป็นพันๆ